กรกฎมีโชคลาภในด้านการงานและการเงินครับ สวัสดีชาวกรกฎนะครับ คลิปนี้เป็นสรุปดวงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ก็มาดูในภาพรวมกันก่อนนะครับ ชาวกรกฎครับนะครับ ในช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการงานและการเงินนะครับนะ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ควรจะระมัดระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์นะครับนะ เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งนั่นเอง เรามาดูในรายละเอียดเรื่องการงานก่อนนะครับ ช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตนะครับ มีโอกาสที่ดีในการที่จะพิจารณาผลงานและการปรับ ปรับปรุงรายได้นะครับนะ แล้วก็มีความก้าวหน้าครับนะ มีโอกาสก้าวหน้าหากทำงาน ให้ละเอียดรอบคอบก็จะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะครับ จะได้รับความช่วยเหลือนะครับ การสนับสนุนจากผู้มีอำนาจ จากผู้บังคับบัญชานะฮะ จากเจ้านายนะครับ หรือจากผู้ที่เขาเรียกว่า เป็น ผู้ที่อาวุโสนะครับนะ แล้วก็ ต้องทำงาน เป็นทีมนะครับในช่วงนี้นะครับ จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับ ทีมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ กับ กลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมมากขึ้นนะครับ นะฮะ เจอความท้าทายเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วงนี้อาจมีภารกิจที่ไม่คาดฝันนะครับ ไม่คาดคิด แต่ก็จะสามารถจัดการได้นั่นเองครับ คำแนะนำนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการโต้เถียงโต้แย้งกับผู้บริหารกับผู้บังคับบัญชานะครับนะฮะเรามาดูเรื่องการเงินครับ การเงินนะครับ ดวงการเงินช่วงนี้ดีมากนะฮะ หลังจากที่กรกฎเผชิญกับปัญหามานานนะครับ ปัญหาต่างๆก็จะเริ่มคลี่คลายลงในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ โชคลาภนะครับ ด้านโชคลาภมีโอกาสที่จะรับโชคลาภนะฮะและรางวัลที่ไม่คาดคิดด้วยนะครับนะ ก็อาจจะเป็นโชคลาภในเรื่องของตัวเลข หรือโชคลาภในเรื่องของความก้าวหน้า ในด้านการทำงานนะครับ หรือความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหานะครับนะฮะ หรือจะได้ซื้อของที่ถูกอกถูกใจนะครับนะ แล้วก็จะได้รับแรงสนับสนุนนะครับ หากกรกฎมีเรื่องที่ต้องใช้เงินนะครับ จะมีผู้ที่คอยสนับสนุนให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับนะ ในเรื่องของการลงทุนนะครับ ควรระมัดระวังนะครับ ในเรื่อง สัญญา ในการลงนามนะครับนะในรายละเอียดของสัญญาต่างๆนะครับ ให้ดีนะครับนะโดยเฉพาะเรื่องเงินทองนะครับนะ ก็ต้องระแวดระวังให้ดีด้วยนะครับนะ ส่วนในเรื่องความรักครับ คนโสด กรกฎนะครับ ในช่วงนี้นะครับนะ อาจจะ ยังมีความลังเลนะครับนะ คิดเยอะนะครับนะ ยังเขาเรียกว่า ยังไม่ค่อยที่จะเปิดใจที่จะคบใครนะครับประมาณนั้นนะฮะ คนที่มีคู่ในช่วงนี้นะครับช่วงนี้รักของคุณจะเขาเรียกว่า จะเปย์ให้เป็นพิเศษเลยนะครับนะจะมีการจับจ่ายใช้สอยให้กับคนรักนะฮะนะ นะครับ เอ่อ แล้วก็ช่วงนี้กรกฎมีเสน่ห์ที่โดดเด่นนะครับนะฮะ ส่วนในด้านสุขภาพนะครับโดยรวมแล้วสุขภาพแข็งแรงนะ มีพลังที่เพิ่มมากขึ้นนะ ช่วยให้ออกกำลังกายมีประสิทธิภาพนะ ก็นะครับ ช่วงนี้สุขภาพนะฮะ แข็งแรงดีนะครับแต่ก็ควรที่จะ เขาเรียกว่า เมนเทนหรือ เรียกว่ารักษาระดับพลังงานไว้ด้วยการที่ออกกำลังกายอยู่บ่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะครับนะฮะ แล้วก็ควรพักผ่อนบ้างนะครับนะให้ความสำคัญกับพักผ่อนบ้างนะฮะเพื่อที่จะรักษา ความมีชีวิตชีวาในระยะยาวนะครับนะ ข้อควรระวังนะครับ ในเรื่องสุขภาพก็คือระวังปัญหาเล็กน้อยที่อาจจะเกิดในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หนักเกินไปนะฮะนะ ก็ เน้นการออกกำลังกายที่มันเบาๆนะฮะนะการที่ได้ยืดเส้นยืดสายนะครับนะอย่าไปหักโหมจนเกินไปนะครับมันเป็น ช่วงที่เรา ต้องรักษาพลังงานนะครับนะก็เป็นการออกกำลังกายที่ เบาๆนะฮะ รีแลกซ์รีแลกซ์ไปนะฮะนะ นะครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำ ไหว้พระนะครับก็แนะนำให้ไหว้พระ พุทธชินราชนะครับเพื่อที่จะรับพลังบวกนะครับ แล้วก็ เสริม ดวง ชะตาที่ดีให้กับชีวิตด้วยนะครับนะเลขมงคลนะครับช่วงนี้สัปดาห์นี้คือสองเจ็ดศูนย์แปดสามนะครับสีมงคลคือน้ำตาลเขียวชมพูม่วงดำเทาแดงครับ สีที่ควรเลี่ยงคือขาวเหลืองนะฮะ วันมงคลคือวันอังคารพฤหัสศุกร์แล้วก็อาทิตย์ครับ ครับ ก็นั่นคือดวงทั้งหมดนะครับนะครับ สำหรับท่านที่นะครับมองหาวัตถุมงคลนะครับ ที่จะช่วยเสริมดวงเสริมบารมีเสริมทรัพย์เสริมโชคเสริมลาภ เสริมมหาเมตตานะครับ ก็เป็นกำไลเหนือดวงนะครับของหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทนะฮะ ก็สามารถที่จะ กดในตะกร้านะครับหรือ กดที่ลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้เลยนะครับนะหรือคนที่จะสนับสนุน ตัวรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับ Haier Hisense แล้วก็ แบรนด์วีต้านะครับ แล้วก็มีตัว กาแฟคอลลาเจนเนเจอร์กิฟต์แล้วก็มีตัว ชาเขียวนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ตะกร้าได้เลยนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นอยู่ในขณะนี้นะครับนะ ก็ต้องรีบๆกดนะครับ